สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามากินผลไม้เนาะ มีลูกเซอรี่ มีมะม่วง แล้วก็ ลูกโมโม่เจ้า ลูกโมโม่ก็คือลูกพีชเนาะ มาเจ้าป้าดาวจะนั่งกินท่านเนาะ สวัสดีเจ้า มากินผลไม้ด้วยกันเจ้า มีมะม่วง ลูกโมโม่ ลูกโมโม่ก็คือลูกพีชนะเจ้า แล้วก็เซอร์รี่เนาะ หน้านี่ผลไม้จะเยอะเจ้า ผลไม้เยอะก็จริงแต่ก็แพงเนาะ เมืองนอกแพงตามเงินปะเนาะ ลูกโมโม่นี่กินทั้งเปลือกได้นะเจ้า แต่ต้องล้างขนล้างอะไรอย่างเปิ้นออกเนาะ <coughs> ล้างให้สะอาด ป้าดาวซื้อมาแพ็คใหญ่ๆเนี่ย เอาแจ่น้ำไปให้เนาะ เอาใส่มาแค่นี้แล้วจำจะกินมาหมดเนาะ อร่อยเจ้าหวานกรอบ เปิ้นจะขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คเจ้าเนี่ยจะมีหลายราคาเนาะ แพ็คใหญ่แพ็คน้อยอีกอะ แล้วแต่จะเลือกเอาติดตามตามราคาเจ้า มะม่วงนี่อร่อยเจ้าเนี่ยสามรส หวานหวานส้มส้มเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> อร่อย มะม่วงนี่ลูกแพร่นี่เจ้า เนื้อเยอะ คล้ายๆมะม่วงคุมะม่วงแก้วเจ้าแกนใหญ่ๆนั่นแหละ เนื้อเยอะๆนั่นแหละ อร่อย ลูกนี่แกะไว้เหมือนกับได้เจ้าเศร้า <laughs> จะไปแจ่น้ำเนาะกำลังจะไปอมน้ำเนาะ กินผลไม้กันเจ้า ป้าดาวสอบกินผลไม้ ซื้อมาเยอะมะม่วงก็ซื้อมาหลายลูก อันนี้จะขายเป็นกล่องเป็นกล่องเจ้าขายเป็นลูกก็มีเนาะ แต่ป้าดาวยิ่งยกกล่องมา ซื้อมาก็ใส่ตู้เย็นไว้ ผลไม้หน้าฮ้อน ผลไม้นี่บ่เยอะแยะที่ป้าดาวกินเนี่ย พอดีอะ กินคนเดียวนี่นะ <laughs> เซอรี่อร่อยเจ้า กรอบหวาน เวลาซื้อก็หาซื้อที่มันมีควันเตี้ยเจ้า ลูกมันจะแข็งแล้วก็กรอบ กำเดียวป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะมันจะยาวเกินไปเนาะ หมดเนี่ยเจ้าป้าดาวถึงกินหมดนะจะไปอิ่มกันนะนี่ผลไม้แค่นี้ ชอบกินผลไม้ มันจะยาวเกินไปเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยเจ้า จบคลิปก่อนเนาะก็เดี๋ยวป้าดาวนั่งกินต่อโอ้เดี๋ยวอ่ำหน่อยกันนะนะเจ้า คลิปมันจะยาวเนาะเกรงใจเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ